พวกเขาเองก็ตกอยู่ในฐานะเดียวกันนั่นแหละ
แม่นางโจ เหตุใดเจ้าถึงเปลี่ยนไปเช่นนี้ ฟ้าดินจะลงโทษเจ้า
ดี ดีมาก ไม่คิดว่าจะกำราบสำนักง้อใบได้รวดเร็วเช่นนี้ สำนักง้อใบล่มสลาย ความฝันที่จะรวมยุทธภพของข้าก็จะเป็นจริงในเร็ววันนี้ พูดอัคนีครั้งนี้เจ้าทำผลงานชิ้นใหญ่ข้าจะให้เจ้าได้เป็นเทพอัคนีแห่งผาเหนือเมฆ อยู่เหนือกว่าผู้ทั้งสี่ของข้า ตั้งแต่บัดนี้ไปเจ้าจะได้เป็นแม่ทัพของเรา กำราบยุทธภพ ผู้ใดที่ขัดขวาง ฆ่ามันให้หมดอย่าให้เหลือ เทพอัคนี โปรดรับคำสั่ง
ข้าไม่ได้ต้องการสิ่งนี้
เทพอัคนี ในผาเหนือเมฆนี้ เจ้าเป็นรองแค่ข้าเพียงคนเดียว ยังไม่พออีกหรือไง
ข้าต้องการฆ่าหมิงเย่ซิน อยากให้ท่านรับปากให้คัมภีร์ลับอัคนีอีกครึ่งหนึ่ง
เจ้า <laughs> ได้ ข้าพูดได้ทำได้
เรียนนายใหญ่ เทพอัคนีมีผลงานก็จริงอยู่แต่นางก็กำเริบเสบสาร ต่อไป จะเป็นภัยคุกคามได้ เราไม่ควรปล่อยเอาไว้
เป็นภัยคุกคามเหรอ หากข้าจะไม่ผิดแล้วก็หมิงเย่ซินเองก็พูดถึงเจ้าเช่นนี้ไม่ใช่หรือไง
คือข้าน้อยไร้ความสามารถ แต่ข้าก็จงรักภักดีต่อท่าน ซึ่งไม่อาจเปรียบกับพวกเหล่าคนทรยศพวกนั้นได้
ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามหรือไม่ แต่ตอนนี้ นางเป็นหัวเรือของข้า การกำจัดหมิงเย่ซินและโป้อังเสาะต้องพึ่งนางซะแล้ว
นายใหญ่ ฝ่ามืออัคนีขั้นสุดยอดจะสามารถเอาชนะเพลงดาบอักษรสิบพิฆาตได้จริงเหรอ
ไม่ได้หรอก
แล้วเหตุใดท่าน
เพราะว่าหงหัวยังมีชีวิตอยู่ และมีความแค้น เพราะฉะนั้นนางจึงจะเป็นภัยคุกคามกับโป้อังเสาะและหมิงเย่ซิน <laughs>
ไปตามแม่น้ำสายนี้ เดินทวนน้ำไป ไม่นานก็น่าจะถึงหลังเขาของผาเหนือเมฆ
ริมน้ำไร้ที่กำบังเกรงว่าจะมีคนเห็นได้ง่าย อีกอย่างเซี่ยอิงทีไม่น่าจะปรากฏตัวในที่คนพลุกพล่าน พวกเราไปตามวางเขาจะดีกว่า สามารถหลบซ่อนได้ด้วย ไม่แน่นะ เราอาจจะได้เจอเซี่ยงอิงเทียน
พี่เอียบ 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 <laughs> ดูนี่สิปลอกหมอนที่ข้าปักลายนกคู่เอาไว้
เจ้านี่เองทำไมไม่ส่งเสียงก่อนล่ะ
ข้าส่งเสียงแล้วอ่ะ แต่ท่านไม่ได้ยินเองอ่ะ
เจ้าออกไปก่อน ข้ามีเรื่องจะคุยกับท่านแม่
เรื่องอะไรอ่ะ พวกท่านกำลังดูแผนที่อยู่ ข้าเห็นหมดแล้ว
อ๋อ ลิงเอ๋อขอโทษนะ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะไล่เจ้า
ข้าไม่สนว่าท่านไล่ข้าหรือไม่ แต่ข้าไม่เคยคิดเลยว่าท่านจะหลอกข้า ท่านกำลังปิดบังอะไรข้าอยู่กันแน่
ก็ ไม่มีอะไร
กลัวว่าข้าจะทำเสียเรื่องใช่ไหม
ฮะนี่ ฮะ
สิ่งใดควรพูดก็ต้องพูดหลิงเอ๋อกำลังเป็นภรรยาเจ้า นางมีสิทธิ์ที่จะรู้
อะไรนะ เซี่ยงอิงเทียนยังไม่ตายเหรอ
เจ้านั่นไม่เพียงไม่ตายหมิงเย่ซินยังรู้ด้วยว่าเขาแอบซ่อนอยู่หลังเขาที่ผาเหนือเมฆ
เซี่ยงอิงเทียนกับกงจือยี่ไม่ใช่คู่อาฆาตกันเหรอ ทำไมเขาถึงหลบอยู่หลังเขาผาเหนือเมฆได้อะ
ที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุด เซี่ยอิงเทียนคงทำตามคำกล่าวนี้ ถึงได้กล้ารักษาตัวอยู่ในที่ของกงจือยี่
ไป พวกเราไปฆ่าเขากัน พี่เอียบ ถ้าเราไม่ลงมือ พวกเขารักษาตัวหาย เราจะยิ่งฆ่าเขายากขึ้นนะ
แต่ข้างกายเขายังมีเงาปีศาจหากเจ้าเป็นอะไรไป เขาจะบอกกับพ่อเจ้าว่ายังไง
พี่เอียบ
เจ้ารู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมข้าปิดบังเจ้า ข้ารับปากพ่อเจ้าไว้ว่าจะดูแลเจ้าให้ดี
งั้นข้าไปตามโป้อังสอให้มาช่วยนะ
ไม่ ข้าติดค้างเขา มามากพอแล้ว
แต่ว่าเซี่ยอิงเทียนและเจ้าเล่ห์นะท่านคนเดียวก็เสี่ยงเกินไปอ่ะ
เซี่ยอิงเทียนบาดเจ็บสาหัสจะฆ่าเขาไม่ยาก ที่ยากก็คือ ฆ่าเขาในที่ของกงจือยี่ มันอันตรายมาก
เพราะฉะนั้นข้าเลยต้องไปกับท่านไง
ข้าไม่มีทางให้เจ้าไปเสี่ยงหรอก
พี่เอียบ
หลิงเอ๋ออย่าห่วงเลย ต่อให้ข้าสู้กงจือยี่ไม่ได้แต่ข้าก็หนีได้นี่ หากพาเจ้าไป มีแต่จะกังวลเปล่าๆรับปากข้า ว่าจะรอข้าอยู่นี่ได้หรือไม่
งั้นท่านก็ต้องรับปากข้า ว่าจะกลับมาอย่างปลอดภัยอ่ะ
แน่นอนที่สุดหากข้าตายไปปลอกหมอนที่เจ้าปักก็เป็นไม้นะสิ ข้าไม่ยอมให้ชายอื่นมานอนมันแน่
ไม่มีทางเป็นชายอื่นได้ หากท่านไม่กลับมา ข้าก็จะอยู่คนเดียวทั้งชีวิตเลย
ไม่มีทาง ข้าไม่ยอมให้เจ้าต้องอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวแน่